แค่กลิ่นก็จะอ้วกแล้วอ่ะคือแบบ เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับวันนี้ก็กลับมาพบผมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนะครับเล่นเกมมนุษย์เราอ่ะถ้าเราดูคลิปเรื่องที่มันแบบเฉียดตายการเสียวแบบคือมนุษย์เราอ่ะมันจะมีภูมิต้านทานครับบางคนนะเฉพาะบางคนแบบไปสถานที่ที่มันแบบคนปกติไม่น่าไปไม่สมควรจะไปนะครับสถานที่แบบถ้าพลาดแล้วก็ตายเลยนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคลิปโชคดีหรือเป็นคลิปอะไรแต่ว่าเราเนี่ยห้ามตกใจเราห้าม react ว่าตกใจโอเคปะถ้าผมแบบตกใจแบบสักนิดสักหน่อยหรือส่งเสียงอะไรออกมาเนี่ยผมก็จะโดนทำโทษนะครับกติกาในวันนี้นะครับผมจะลงโทษตัวเองนะครับของที่จะมาลงโทษผมเนี่ยก็มี4อย่างนะครับ4อย่างเลยอย่างแรกนะครับน้ำปลาครับนี่อย่างแรกน้ำปลานะครับน้ำปลากรอกปากแม่งเลยนะครับอย่างที่2ครับพริกป่นพริกป่นนี่พริกป่น ปะ จับกรอกปากแม่งเลยนะครับอันนี้ที่ผมมองจอนี้เพราะว่ามองตัวเองอยู่นะ แม่งคนอะไรมันหล่อชิบหายเลยวะใช่ปะ อย่างที่3นะครับซีอิ๊วเห็นไหมซีอิ๊วดำนะครับตาเด็กอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายครับ น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวไม่รู้ว่าของจริงป่ะนะแต่ของจริงผมก็มีนะเนี่ยลูกมะนาวแต่ว่าเอาน้ำดีกว่านะครับขี้เกียจมาปอกเนาะผมอาจจะไม่ค่อยได้มองกล้องนะก็คือแบบเขินนะออกกล้องนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเชียร์ทีมอะไรนะครับใช่ปะ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับ โชว์นมโชว์นมเป็นไงโอ้โหนี่ของปลอมมะเนี่ยของปลอม <laughs> ของปลอมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเราเริ่มมาดูกันเลยถ้าผม react แบบเสียวหรือแบบตกใจอะไรนะครับเราก็จะทำโทษนะครับด้วยการโดนทั้ง4อย่างนี้บทลงโทษนะครับแต่ถ้าผมปลอดภัยโดยที่แบบผมไม่ตกใจอะไรเลยนะครับผมก็ ท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะแบบได้กินผมอะเข้าใจปะ ขั้นแรกนะครับใส่หูฟังครับเพื่ออรรถรสนะครับเพื่ออรรถรสของการดูนะครับการดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยคือตอนนี้ผมเล่นอยู่คนเดียวนะครับคือผมทำอะไรอยู่คนเดียวเลยนะครับก็อาจจะเก้งก้างหน่อยนะครับก็คือทำเป็นคลิปแรก reaction คลิปแรกป่าวะเอ้ยผมเคยทำไปแล้วนี่ที่เป็น reaction beatbox นะครับของ BBK นะแต่ก็ช่างมันเถอะนะโอเคเรามาเริ่มดูคลิปแรกกันเลยนะครับห้ามเสียวนะห้ามเสียวนะเรามาดูพร้อมกันมา อุ้ย ถ้าตกไปเป็นไงวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้คือผมโดนปะคือแบบแค่เฮ้ยเฉยๆอะคือแบบกลัวเขาแบบโดนนั่นอะแต่แบบ มันยังไม่เสียวพออะท่านผู้ชมยังไม่เสียวพอ ยังทำอะไรผมไม่ได้อันนี้ผมแค่ตกใจไม่ได้ตกใจด้วยซ้ำก็แค่อุทานเฉยๆนะครับ เฮ้ย เชี่ยตกไปเป็นไงวะน่ะ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เฮ้ย ถ้าเพื่อนเขาไม่มาดึงอ่ะจักรยานก็ตกนะครับแล้วตัวเขาก็อาจจะตกด้วยนะครับ ให้ก็ได้ให้ก็ได้ให้ก็ได้ได้ อยากเห็นกูโดนใช่ไหมได้โอเคครับเรามาอยู่ในเว็บนี้นะครับเป็นเว็บที่เอาไว้นะครับเอาไว้สุ่มนะว่าผมจะโดนอะไรนะครับถ้าผมโชคดีผมก็โดนของดีนะครับไหนว่าของดีกูยังไม่เห็นเลยนะฮะแต่ว่าถ้าผมโชคร้ายผมก็จะโดนแบบซีอิ๊วดำอย่างเงี้ยใครจะไปแดกลงวะเรามาเริ่มสุ่มกันเลย โอ้ย ขอร้องอย่าโดนซีอิ๊วดำเลยกูว่าแหละ อย่าโดนซีอิ๊วดำพริกป่น พริกป่นครับผมโดนพริกป่นนะครับก็เหมือนคลิปกินมาม่านะครับผมก็ ชิวๆอ่ะกินกินกินนะกินกินกินให้ดูกินให้ดูปรับเดี๋ยวเปลี่ยนพัดลมเป็นเบอร์หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวพริกปิวเข้า คอมขึ้นมาซวยเลยนะครับพริกป่นพริกป่นคั่วเองกับมือเลยเนี่ยอันนี้แม่คั่วเองเลยเนี่ย เนี่ยเห็นปะ กองเห็นไหมเนี่ย เห็นปะ ช้อนหนึ่งเลยนะ ฮีนอะขึ้นจมูกเลยอะเฮ้ยน้ำเปล่าอยู่ไหนวะ น้ำเปล่าน้ำเปล่าแป๊บนึงผมไปเอาน้ำก่อน ถ้าสมมุติว่าผมตกใจ ถ้าสมมติผมตกใจแบบอ่ะเอางี้ดีกว่าเพิ่มแอดให้มัน advance ขึ้นผมจะนั่งนิ่งๆเลยถ้าผมเปล่งเสียงออกไปด้วยแบบ ด้วยการตกใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ถือว่าโดนนะถือว่าโดนโอเคนะเปลี่ยนกติกาแม่งเลยหน้างานนะครับคือ เผื่อท่านผู้ชมมาร้องเรียนเนี่ยเฮ้ยพี่พูดเฮ้ยพี่พูดอะไรอย่างเงี้ยทำไมพี่ไม่โดนทำไมพี่อะไรอย่างนั้น พี่โกงอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่มีเพื่อนไงเห็นไหมผมอยู่คนเดียวผมสามารถโกงได้ใช่ปะแต่อันนี้ผมเปลี่ยนกติกาใหม่กติกาหนึ่งก็คือ กติกานี้ก็คือ โอ้ยลิ้น ถ้าผมทำสีหน้างี้ไม่เป็นไรโอเคนะแต่ถ้าผมแบบ ฮะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบอุทานออกไปอะโดน มาเริ่มต่อ
Au, ty kráso. Oh. Jsem to
ไม่ได้แดกกูหรอก
Ryba! To była duża ryba.
ไม่ได้แดกกูหรอก
No jest na filmie to.
คือมันแบบ โอ้โห โอ้โห ยึดแม่เกือบ โอ้ ไม่ได้วะ เฮ้ย มึงไปทำไมอ่ะมึงทำเพื่ออะไรวะคือมึงจะเดินไปตรงนั้นเพื่ออะไรวะ ทำไมอ่ะ ไม่กลัวตายเหรอ มันไม่มี safety ด้วยนะเมื่อกี้ที่ผมเห็นน่ะ แล้วเมื่อกี้เขาสะดุดดันถ้ามัน โอ้โหมันคือ โอ้แล้วแบบ โดนเอาละครับเรากลับมาอยู่กับอีเว็บหานี่อีกแล้วนะครับ โอ้ยกู โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับไปนี่ไม่ต้องให้มันรู้ตัวเป็นไงกดไปเลยอย่าพลิกอย่าโอนอย่าน้ำปลาไป ASMR นี่นะ นี่นะ ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะดูไม่สุภาพเพราะว่า เดี๋ยวถ้ามีคนมาใช้ต่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดโรคโควิดนะครับเราต้องเทใส่ นี่ผมเทดูไอ้ไม้นี่ก็เกะกะจังเลยอะไรวะเนี่ยเห็นไหม เห็นปะ เทแล้วนะ ไม่มีการตัดต่อนะนี่เทของจริงแล้วนะ อุ้ยลูกกูเทซะเยอะเลยเฮ้ยกูลืมโอ้โห โอ้โหดูเทดิ เห็นปะ เห็นปะเนี่ย เหมือนกูซดซุปอะไงดีวะให้แบบ อ่ะฟังเสียง อันนี้คือการซุปธรรมดาไม่มีเสียงน้ำนี่คือการ ซดน้ำปลา กูมาทำอะไรวะ กูทำอะไรเนี่ยกูมาทำอะไร อุ้ยน้ำปลาเหี้ยมากน้ำปลา มันพริกป่นน่ะยังพอโอเคแต่น้ำปลาคือแบบคือผมรับความเค็มได้นะเว้ย แต่ผมรับความที่มันหืนขึ้นจมูกไม่ได้อ่ะคือมันแบบมันมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ว่ากินไปแล้วมันขึ้นจมูกอ่ะนี่กูมารีวิวน้ำปลาวะโอ้กูมาทำคลิปกูมารีวิวน้ำปลาเฉยเลยอ่ะดูต่อดูต่อ อะไรอะ หิมะ กวาง ปีด เฮ้ยแล้วกวางเป็นไรไหมน่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้แบบเป็นห่วง กูจะโยกตามทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมันคือ ไม่เอาแล้วนะไม่เอาน้ำปลาแล้วนะ ไม่มีทาง <laughs> เราจะไม่พูดอย่างนั้นไม่น้ำปลาแล้วไม่จะตายอยู่แล้วโอเคครับเรามาถึงการสุ่มแล้ว ตามเมื่อกี้เราได้น้ำปลาไปตอนนี้เราจะได้อะไรอย่าน้ำปลาไม่ มะนาว yes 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 กูอยากได้มะนาว <laughs> มะนาวเป็นสิ่งที่ผมรักมากเพราะว่ามันทำให้คอของผมเนี่ยไม่เสียงแหบนะครับคือผมถ้าผมจะกินเป็นลูกเนี่ย ก็มันก็ดูแบบไม่ดีนะครับ เรากินเป็นขวดเลยดีกว่านะครับโอเค ซดเลยนะ เอามุมนี้ <laughs> มุมนี้มุมนี้ แต่กลิ่นเหี้ยมากเลยอะ ไอ้เหี้ยมันหมดอายุยังวะเนี่ยโอเคหนึ่งแล้ว เปรี้ยวที่หายเลยไอ้เหี้ย คือรสชาติมันดีอะแต่แค่เราทน กับ เขาเรียกอะไรอะ damage ของมันไม่ไหวครับความเปรี้ยวทนไม่ไหว เอาดูต่อดูต่อ เฮ้ยแม่นว่ะ แม่นอยู่ ไม่เป็นไรอะ ขอหนักๆขอหนักๆขอแบบแรงๆอะ
ขอหนักๆขอหนักๆขอแบบแรงๆอ่ะ
เมื่อกี้ฟ้าผ่า สมใจปากกูเลย เฮ้ยไม่ อุ้ยผมว่าแล้วมันต้องตก เฮ้ยแต่เขาเก่งนะเขายังรับได้อยู่อ่ะเอ้ยเขายังจับได้อยู่รับอะไรของกูวะ เอาละครับตอนนี้นะครับรถพ่วง อะไรวะบับเบิ้ลบีครับบับเบิ้ลบีอุ้ยบับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีเกือบชนนะครับ ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่เท่าไหร่มันยังทำให้ผมแบบหวาดเสียวหรือตกใจอะไรมากขนาดไม่ได้ อะไรอ่ะ ไม่ อุ้ยเล่นสเก็ตบอร์ดเหรอ นี่ คือแบบอยู่ในวงน้ำคิดว่าเท่อะ เฮ้ย โอ้ ไม่เป็นไรอะ ผมเจอบ่อย เฮ้ย มึงทำเพื่ออะไรวะ มันทำเพื่ออะไรครับท่านผู้ชม มันทำเพื่ออะไรมึงอยากตายเหรอ มนุษย์เราเกิดมามีแค่ชีวิตเดียวนะเว้ยผมแค่โกรธมาเฉยๆนะครับผมไม่ได้แบบตกใจ ผมแค่คิดว่า มึง เอา อุ้ย ป้าท่านผู้ชมรักผมไหมท่านผู้ชมรักผมไหมท่านผู้ชมรักผมปะถ้าท่านผู้ชมรักผมท่านผู้ชมจะไม่อยากให้ผมกิน ซึ่ง กูไม่โดนหรอก เฮ้ยไม่เหลือกูไม่อยากโดนมากที่สุดก็คือซีอิ๊วดำ ไม่ มาเรามาสุ่มกันเลยนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับอะไรขอเป็น พริกป่นแล้วกันพริกป่นกินได้นะครับพริกป่นสบายๆเลยขอพริกป่นนะครับ ไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วกูก็ต้องมาสลับกล้องมาสลับแต่แบบทำไมอ่ะมึงไปหาผัวฮะเอากูไหมแต่ <laughs> โอ้โห น้ำปลาอีกแล้วมันกลิ่นแบบ มันเหมือนน้ำปลาบูดอะใช่เหรอวะน้ำปลามันกลิ่นงี้เหรอวะ มันหมดอายุยังเนี่ย มันเหม็นน่ะ น้ำปลามันเหม็นอย่างนี้หรอบ้า ไม่โดนแล้วนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เสียว คือถ้าตกไปอ่ะโอกาสรอดคือแบบ อ่ะมันมี 1% อ่ะกูให้เลยแต่แบบ 1% นะเว้ยสุ่มกาชา 5% กูยังไม่ได้เลย เมื่อกี้กวางเหรอเมื่อกี้กวางวิ่งตัดหน้าเหรอ เป็นเหี้ยอะไรเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับการดูคลิปที่แบบ reaction ก็เอาง่ายๆก็คือมา เล่นเฉยๆนะครับมาเล่นเฉยๆมาดูแล้วก็มาตกใจเฉยว่าคนเราเนี่ยมันบ้าบอขนาดไหนนะครับที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยตายได้ตลอดเวลานะครับบางคนก็เสี่ยงตายนะครับบางคนก็ เข้าไปหาที่ตายเองนะครับเสี่ยงตายแบบ เราอยู่เฉยๆอะแต่ก็ เสี่ยงที่จะตายนะครับอีกประเภทหนึ่งก็ มันก็อยู่ของมันดีๆนะครับเราก็อยากจะไปตายซะงั้นนะครับ ก็เที่ยวยังไงทำยังไงก็ขอให้ save ตัวเองไว้นะครับชีวิตเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวนะครับจงรักตัวเองไว้นะครับและคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันไหมนะครับก็เสียดายนะที่ ไม่ได้กินซีอิ๊วดำให้ดูนะครับเพราะว่าคือไม่ได้สุ่มโดนนะครับสุ่มโดนน้ำปลา2รอบใช่ปะล่ะก็ไม่ได้โดนนะครับ ก็ดีเลยก็ดีไปนะครับก็ดีไป เฮ้ย ลุงเป็นใครเนี่ยเข้ามาบ้านผมได้ไงเนี่ย <coughs> ก็นี่ละบ้านฉัน ไม่ใช่นี่บ้านผม ไม่ใช่บ้านลุงผมอยู่บ้านคนเดียวแม่ผมไปทำงาน ต่างจังหวัดและผมอยู่คนเดียวลุงเป็นใคร ไม่นี่แหละบ้านฉันนี่แหละบ้านฉันนี่ไอ้หนุ่ม ลุงมาจากอนาคต ลุงคือตัวเองในอนาคตนะเว้ยนี่เป็นไงแก่แล้วยังหล่ออยู่นะเนี่ยเป็นไงอ๋อคือลุง มาจากอนาคตลุงเป็นตัวผมจากอนาคต ใช่เหรอผมหน้าตาอย่างนี้เหรอจริงดิผมยังเชียร์แมนยูอยู่เหรอ แม่เท่จริง ลุงมาที่นี่เนี่ยเพื่อจะมาบอกเองว่าตอนนั้นน่ะลุงไม่ได้กินซีอิ๊ว วันเนี้ยลุงก็เลยอยากจะมาเตือนให้เองน่ะกินซีอิ๊วดำ แล้วผมจะกินเพื่ออะไร เพื่อ อ้าวทำไมถามอย่างนั้นล่ะถ้าเองกินน่ะคนดูก็จะหัวเราะคนดูก็จะชอบไงเขาจะได้กดไลค์ให้เองไงอ๋อ คือถ้าผมกินซีอิ๊วอันนี้ คนดูก็จะชอบใช่ปะ ใช่ใช่ใช่แล้วคนดูจะชอบ อ๋อ สวยละ อ่ะมึงคิดว่ากูปัญญาอ่อนไหมกูนั่งคุยกับตัวเองอะเอาดิกูทำขนาดนี้แล้วอะยังไม่กดไลค์กูอีกเหรอ โอเคเมื่อลุงของผมเนี่ย แป้งเลอะมาดูดิแป้งเลอะเลอะไปหมด เลอะไปหมดเลย กูทำอะไรกูทำอะไร คือลุงผมบอกเนี่ยคือลุงไม่ใช่ลุงคือตัวผมในอนาคตเนี่ยมาบอกนะว่า ให้กินซีอิ๊วดำนะคนดูจะได้ชอบนะ กินก็ได้กินก็ได้กินก็ได้กรอกปากนะ กรอกปากนะดูให้ทันนะกล้องอาจจะไม่ชัดแต่กูแดกจริงนะครับเดี๋ยวกูไม่รู้กูจะอ้วกนะ แค่กลิ่นก็จะอ้วกแล้วอ่ะคือแบบ มึงพอใจหรือยังลุง มึงพอใจหรือยัง เนี่ยกูแดกแล้วเนี่ย เป็นไง อ้วกแตก <coughs> ดีนะผมมีภูมิต้านทานครับ ผมเลยไม่ค่อยแบบอ้วกมาแบบหมดไส้หมดพุง ผมแค่ อ้วกเอาสิ่งที่กูกลืนไปเมื่อกี้ออกมานะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าผมตัดหรือแบบกล้องมันอาจจะ ดูแย่ยังไง แล้วถ้าผมตัดแบบกากๆยังไงก็ขออภัยจริงๆนะครับ คือทำคนเดียวนะครับทำคนเดียว production มีแค่คนเดียวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมไปกด Subscribe ด้วยนะหลานๆ